ครับวันนี้ครับ ก็มาที่
นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ
วันนี้เราจะพาเที่ยว เที่ยวเทคอย่างเดียวเลย
ครับ
อีเละเที่ยวเทค
นี่ครับมากันสามคน
แนวอย่างเดียวครับเที่ยวเทคอย่างเดียวเลย
ครับ
พาเที่ยวเทคมื้อนี้นะอีเละ บ่ได้ตัว
ครับสำหรับคนไม่มาก็ เสียใจนะครับ
คนไม่มาก็ไม่ได้มานะครับ
ก็คือว่า
พลาดโอกาสนี้
ผมมา
เราจะมา survey ให้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าเรามีโอกาสมากันใหม่ คงไม่ใหม่นะครับ
ครับบรรยากาศก็ดีมาก
ดูบรรยากาศฝั่งไทยกันบ้างครับ
ฝั่งไทยครับ
ทางนู้นครับฝั่งไทย
นู่นเลยครับ
สี่ได้ไม่รู้เรื่องไม่เห็นกัน
มาดูเด็กๆครับ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายกู
มาที่จัง
ฮะนี่
เราได้คือสามคน
ไอ้เอามาเดียวมาสามคนนะครับคุณว่า
สามคนครับบอยแบนด์
แบนมากเลยครับ
แบนด์จนกระเป๋าตังค์
รีบไปไหนก็ไม่รู้ครับ
สวยมากเลยครับ
เออเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่ครับเหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยครับ
กินข้าวก่อนครับ
พักกินข้าวก่อนครับ
พักไว้